สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยได้ทุกคืนวันอาทิตย์นะครับวันนี้คุณผู้ชมยังอยู่กับผมอาร์มติณณภพจ์ สินสมบูรณ์ทองและ
ปกป้องชานันท์ครับ
ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรกันดีครับ
Welcome เอง คุยเรื่องนม
อ
มองแฮชแท็กมองนมไม่ผิด
ืม แฮชแท็กมองนมไม่ผิดเนาะเป็นแฮชแท็กที่แบบว่า
โมโหมาก เราต้องใส่เสื้อแฮชแท็กอันนี้แทนเลยเห็นไหมเออ
อ๋อ don't tell me how how to dress ใช่ไหมจะบอ่กว่ามันเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งเลยเนาะจริงๆโดยส่วนตัวรู้สึกว่ากระแสเนี้ยมาบ่อยมากเลยอะ
ใช ซึ่งก็ซาแล้วนะอืม คือ การนิยามดราม่ากระแสอะไรแบบนี้มันมาแล้วผ่านไปใช่แต่มันคือผลผลิตหนึ่งของโครงสร้างสังคมกระแสหลักที่มันยังดำรงอยู่อะสิ่งเหล่านี้มันก็เลยเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแฮชแท็กมองนมไม่ผิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยสำหรับเรามันก็เลยคิดว่า
อืม
เราจะสามารถคุยกันเรื่องนี้ได้เรื่อยๆอยู่ต่อให้กระแสนี้มันจะซาลงไปแล้วก็ตาม
อืม ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้เนาะเรื่องแฮชแท็กมองนมไม่ผิดหรือเปล่าเนี่ยนะ
อืม อือฮึ อืม อืม
ก็จะขอชวนคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับว่าถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาประจำวันนี้นะครับอย่าลืมกด
จ้า
subscribe เผื่อเอาไว้เลยแล้วก็ยังรวมไปถึงเนื้อหาในตอนต่อๆไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วจะขอเริ่มต้นเลย
ใช่ เลย
นะครับโอเค มองนมไม่ผิดเนี่ย ทำไมมันถึงกลายมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง
คือ คือสำหรับเรานะ เราสามารถมองเนื้อตัวร่างกายคนอื่นได้คือมันที่มองคือเราสามารถมองผ่านกวาดสายตาไปเห็นหรือว่าบางส่วนบางส่วนที่มันสะดุดตาแล้วก็สามารถ ชะงักงันสักระยะหนึ่งสองสามวิแล้วก็มองอย่างอื่นได้ไงแต่ว่าในปัญหาของเขาก็คือว่า สถานการณ์ที่เหตุการณ์ที่เกิดปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือแฮชแท็กมองนมไม่ผิดเนี่ยมันเกิดจากผู้ชายคนนึงอ่ะมาบอกว่าทุกคนมีพลังผู้ชายอ่ะมันเป็นมีพลังความเงี่ยนความอยาก อยู่แล้วมันเป็นพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไปฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผู้ชายทุกคนก็ต้องมองมันเป็นธรรมชาติของเขาราวกับว่าคนตกใจแมลงสาบเปรียบเทียบกันเป็นธรรมชาติและเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเราคิดว่ามันมันอันตรายมากสำหรับเราตรงนี้ฮะมันเลยเป็นกระแส ถ้าเราบอกมองนมไม่ผิดก็ใช่เราก็มองทุกคนสามารถมองกันไม่ผิดอยู่แล้วครับแต่ว่าการที่แบบไปมองด้วยแรงขับทางเพศความกระสัน
อืม อืม
คัน ของเขาเนี่ยมันทำให้ เป็นความตั้งใจของการที่จะให้ผู้หญิงอ่ะบนพื้นที่สาธารณะเป็นไปแบบเป็น sex object เขาอ่ะ
อืม
ซึ่งเราคิดว่ามัน
อันนี้รู้สึกว่า สะดุดที่สุดในเรื่องนี้ก็คือการพยายามใช้วาทกรรมธรรมชาติ
อืม เออ
ในการมาประกอบ
เออเออ
คำอธิบายเรื่องของ
อืม
ธรรมชาติทางเพศของผู้ชายนะกล่าวคือคุณพยายามจะ
อือหืออือหือ
ให้ความชอบธรรมกับการที่บอกว่า หนึ่งผู้ชายทุกคนมีแรงขับทางเพศสูง
อืม
สองผู้ชายทุกคนมีความชอบธรรมในการจะระบายแรงขับทางเพศไม่ว่าทางใดก็ตามและสามโดยส่วนตัวจะเดือดกับอันนี้ที่สุดก็คือว่า
อืมอืม อืม
คุณพยายามจะอธิบายว่าเอ่อ เรื่องน้องมองนมไม่ผิดเพราะเรื่องธรรมชาตินู่นนี่นั่นเนี่ย
อือหืออือหือ
มันเป็นเพราะ วิทยาศาสตร์เนี่ย มันสร้างความชอบธรรมได้เสมอมันน่าเชื่อถือเสมอ
อี narrative ประเภทนี้คือความเป็นธรรมชาติเนี่ยคือมันเป็นเหมือนบทสรุปสำหรับเรานะคือมึงไม่ต้องคุยหรือนิยามหรือว่าถกเถียงกันต่อแล้วมันเป็นบทสรุปมากกว่าการที่บอกว่าอันนี้คือธรรมชาติเหมือนแบบพระอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออกดวงอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบโลกกลมอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
มันไม่ต้องมาถกเถียงกันต่อไปแล้วว่ามันคือข้อเท็จจริงบางประการอยู่แต่ว่าไอ้ความว่าเป็นธรรมชาติเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออยู่แล้วนะอย่างเช่นการนิยามโลกช่วงหนึ่ง
อืม
สุริยุปราคาเนี่ยธรรมชาติของสุริยุปราคาพระราหูอมอมพระอาทิตย์แต่ตอนนี้ธรรมชาติของมันก็คือเงาดวงจันทร์ไปกระทบกับดวงอาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ยมันทำให้การนิยามธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่ถึงกระนั้นเนี่ยมักจะถูกนำมาสร้างความชอบธรรมขณะเดียวกันเนี่ยการอ้างสัญชาตญาณมนุษย์ผู้ชายเนี่ยเราคิดว่ามนุษย์มันมีวิวัฒนาการมาหลาย หลายพันหลายล้านปีอยู่แล้วอะโดยที่แบบ โดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องไปขุดกำพืชสัตว์มาอ้างความชอบธรรมให้กับตัวเองในการที่จะไปมองนมคนอื่นก็ได้ไงเพราะคุณเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยคุณรู้จักการใช้ถุงยางอนามัยในการสวมจู่แล้วเนี่ยคุณก็ช่วยเกรงใจถุงยางอนามัยมันหน่อยในฐานะที่มันเป็นการทำลายสัญชาตญาณของมนุษย์นะถุงยางอนามัยเพราะว่าเราจะมีเพศสัมพันธ์กันไม่ใช่เพื่อการสืบทอดทายาทหรือว่าการมีลูกการดำรงเผ่าพันธุ์แต่เราเป็นเพศสัมพันธ์เพื่อความหฤหรรษ์หรือว่าเพื่ออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการที่
อืม อืม
ก้าวข้ามสัญชาตญาณของมนุษยชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาอ้างกำพืชสัตว์หรือสัญชาตญาณเหล่านี้เราคิดว่ามันเป็นตรรกะที่ป่วยมากในยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วจะบอกว่าอันนี้ขอเสริม
อืม
มันก็จะมีคนจำนวนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยแต่เรื่องเพศเป็นเรื่องธรรมชาติประเด็นก็คือการมองนมแล้วจะมาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติเนี่ยประเด็นก็คือว่าคุณกำลังกีดกัน
มันไม่ธรรมชาติอยู่แล้ว
อิทธิพลของค่านิยมทางสังคม
อืม
คำถามคือการที่คุณมองนมคนอื่นในฐานะที่เป็นวัตถุทางเพศของคุณคุณมองผู้หญิงเหล่านั้นทุกคนในโลกเหมือนกันหรือเปล่ากล่าวคือผู้หญิงทุกสีผิว
ครับ อืม
ทุกหน้าตาทุก
อืม
สถานภาพ
อืม
หรือเอาให้มันชัดขึ้นคุณมองนมของผู้หญิงแสนสวยคนนั้นกับมองนมน้องสาวตัวเองนะด้วยสายตาแบบเดียวกันหรือเปล่าหรือกับแม่คุณเองด้วยสายตาแบบเดียวกันหรือเปล่า
อืม อืม คือเราคิดว่าอันนี้คือคือสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลใจเหมือนกันการที่แบบเปรียบ ไม่ได้ว่าอามนะ <laughs> แต่เราคิดว่าเราห้ามไปเปรียบเทียบกันนะว่าคุณห้ามคุณไปมองนมน้องสาวมองนมแม่มึงสิมองนมยายมึงสิคือแบบ ความสัมพันธ์ เชิงเครือญาติเนี่ยไม่ใช่สิทธิป้องกันตัวในการที่เขาจะไม่ถูกคุกคามทางเพศอยู่แล้วคุณไม่สมควรจะไปมองใครก็ตามต่อให้คุณจะมีเครือญาติหรือว่าคนแปลกหน้าก็ตามด้วยด้วยแรงขับทางเพศแบบนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมถูก อืมแต่นี้ต้องการจะสื่อว่า
อืม
การมองนมเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายหนึ่งเดียวคุณจะมาอ้างไม่ได้ว่ามันคือวิทยาศาสตร์ธรรมชาติของผู้ชายไม่ได้คุณกำลังกีดกันอิทธิพลของสังคม
อืม ใช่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  อืม เพราะการมองนมแม่ก็เท่ากับว่าคุณเคยอันนี้คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เป็นแหล่งอาหารธรรมชาติตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆนมแม่นี่มีความหมายแบบเยอะมากเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่ากันต่อไป
อีกมิติหนึ่งเออ เก็บไปคุยกันที่รอบหน้าดีกว่าเออ
ใช่นะครับทีนี้กลับมาที่พี่ปกป้องพูดถึงเรื่องวัฒกรรมวิทยาศาสตร์จริงๆสตรีนิยมสายอันนี้เป็นสายปรัชญาเนาะปรัชญาญาณวิทยาที่เรียกว่า
อืม เออ อืม
feminist empiricism หรือว่าสตรีนิยม
โอ้ อืม
จริงๆต้องแปลต้องพูดเรียกว่าเป็นประจักษ์นิยมสายสตรีนิยม
อือหือ
ประจักษ์นิยมสายสตรีนิยมคือเฟมินิสต์ที่เชื่อว่า
อืม
วิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็ยังคงมีความน่าเชื่อถือในตัวของมันแต่
อือหือ
อย่าลืมเด็ดขาดว่าภายใต้ความน่าเชื่อถือหรือความจริงแท้ที่วิทยาศาสตร์เสนอเนี่ยนะ
อืม
มันมี sexism ซ่อนอยู่
เอาแน่นอนแน่นอน
การนำมันมาใช้อะเป็นปัญหาคือวิทยาศาสตร์โดยตัวมันเองอาจไม่ได้เป็นปัญหาแต่การเอาวิทยาศาสตร์มาอ้างมา reinforce การเหยียดเพศอันนั้นมีปัญหา
อืม การพูดในนามวิทยาศาสตร์ก็มักจะพูดในนามผู้ชายมากกว่าด้วยซ้ำวาทกรรมทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม ถูกถูก ทีนี้ย้อนกลับไปที่พี่ปกป้องพูดถึงว่าเออพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศนู้นน้ำเดือดร้อยองศานู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่ได้ผิดในตัวของมันเองแต่ถ้าคุณแม้ว่าณ
อืม อือฮึ อือฮึ
moment ใดก็ตามที่คุณเอาองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เหล่านี้หยิบมาเพื่อมา
อืม สร้างความชอบธรรมอืม
reinforce ในการแบบว่าอยากจะเหยียดเพศอยากจะกดผู้หญิงอ่ะอันนั้นมีปัญหาเสมออันนี้คือทัศนะแบบแบบไอ้
อืม อืม อืม
feminist empiricism นะก็จะต่างจากเอ่อ
อืม
feminist standpoint หรือ feminist postmodernism ต่อไป
อ๋อเออ
อืมครับ
อืมขณะเออ
ทีนี้กลับมาเรื่องมองนมอ่ะ
น้องนมเนี่ยมันจะมีการข้อเปรียบเทียบว่ามันก็คือร่างกายคืออวัยวะหนึ่งของมนุษย์เหมือนกันก็มองได้ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายประเภทนี้มันจะอ้างแบบสังคมมันเท่าเทียมกันแล้วผู้หญิงผู้ชายนมเต้า
ครับ
อะไรมัน ก็คืออวัยวะเหมือนกันคุณอย่ามามองว่าผู้หญิงเป็นเพศที่เปราะบางอ่อนแอต้องถูกคุ้มครองป้องกันอะไรเหล่านี้เนี่ย
ครับ อืม
คือเท่ากับว่าการนิยามแบบนี้เป็นการละเลยประวัติศาสตร์โครงสร้างหรือว่าโครงสร้างทางสังคมที่มันกดทับผู้หญิงมายาวนานโดยโครงสร้างแบบปิตาธิปไตยอยู่แล้วเนี่ยเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเกิดมาในโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นโลกที่ผู้ชายเป็นใหญ่แต่แรกของมันในในโครงสร้างสังคมวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงมันถูกทำให้ร่างกายนมของนมนมของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ใช่อวัยวะในนัยยะอย่างเดียวก็คือ อะไรอะ เต้านมที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอะไรอย่างเงี้ยในการให้นมบุตรอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นิยามแค่นั้นแต่ว่ามันเป็นสามารถเชื่อมโยงในเรื่องของเรื่องเพศได้แล้วผู้หญิงก็ยังมีสภาวะของการที่ถูกมองว่าผู้หญิงอ่ะ เป็นเพศที่เปราะบางมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยในโครงสร้างสังคมชายเป็นใหญ่อ่ะการถูกมองการถูกทำให้เป็น sex object เนี่ยมันก็เท่ากับว่าเป็น มันเป็นการ ลดทอนหรือเป็นการกดทับทางเพศด้วยตัวของมันอยู่แล้ว
อืม
ผู้ชายเองอาจจะ รู้สึกปลอดภัยกว่าเพราะว่าการเพราะนมของเขามันถูกสามารถเป็นบนพื้นที่สาธารณะได้อยู่แล้วว่าเต้านมหัวนมผู้ชายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเลือกปฏิบัติหรือการนิยามที่มันไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าแบบสังคมเท่าเทียม เป็นเป็นการละเลยอะไรหลายๆอย่างมากไป
อืม จริงๆไอ้การพูดว่าสังคมเท่าเทียมแล้วเนี่ยเราก็พูดกันไปในหลายตอนก่อนหน้านี้ว่าการพยายามอ้างว่าสังคมมันเท่าเทียมแล้วเนี่ยคุณพยายาม
อืม ครับ อืม อืม
ปิดหูปิดตาแล้วเจตนาที่จะลืมไปว่าว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยกว่าที่สถานการณ์มันจะ
เออ เออ
improve ขึ้นซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ว่าดีแล้วด้วยนะ
อืม อืม
มันมันผ่านการต่อสู้มายาวนานขนาดไหนมันเสียเลือดเสียเนื้อกันมาขนาดไหนอะ
อืม
แล้วทีนี้พอถึงทุกวันนี้ที่เราบอกว่าทุกอย่างมันดีแล้วมันมันก็ไม่ได้ดีจริงไงเพราะถ้ามันเท่าเทียมกันจริงแล้วมันให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วมันจะไม่มีไอ้แฮชแท็กมองนมไม่ผิดโผล่ขึ้นมาหรอก
แล้วอย่ามาอ้างว่ามองนมไม่ผิด
อืม
มองเพื่อต้องการที่จะมองนมผู้หญิงคือแค่คุณมองหน้าผู้ชายด้วยกันมองหน้ากันเองก็โมโหจะต่อยกันจะตายห่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่ามันมองนมไม่ผิดแค่ทำแค่แค่อวัยวะอย่างหนึ่งไม่ใช่
อืม
มึงลองเดินไปมองหน้า ผู้ชายด้วยกันบนในผับในบาร์ในสวนในฟุตบาทเด็กก็จะต่อยกันตายหาว่าหาเรื่องอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วจะมองนมไม่ผิดเหรอ
แสดงว่าการนิยามความหมายของอวัยวะหรือบางส่วนของร่างกาย
อืม อืม
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ย
อืม
มันให้ความหมายต่างกันมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
กล่าวคือถ้าผู้ชายมองหน้าผู้ชายกับผู้ชายมองหน้าผู้หญิง
อืม
ความหมายมันก็จะต่างกันแล้วสังคมมันก็จะนิยามเป็นคู่ตรงความหมายคู่ที่เป็นคู่ตรงข้ามขึ้นมาสองชุดเนาะ
เออ
พอมาเป็นเรื่องนม
อืม
มองนมผู้ชายกันเองกับมองนมผู้หญิงความหมายมันก็สร้างเป็นคู่ตรงข้าม
ถูกถูก
เนาะ แล้วดูเหมือนว่าความหมายที่สร้างหรือกระบวนการสร้างความหมายนั้นเองด้วยนะ
อืม
ก็เป็นผลผลิตมาจากอุดมการณ์แบบปิตาธิปไตยด้วย
เออแต่จะหาว่าแบบว่าไป ให้ร้ายกับ Prachatai มากเกินไปซึ่งมันก็จริงอยู่แล้วมันมีปัญหาในโครงสร้างในการแบ่ง สถานะชายหญิงอยู่แล้วเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีคนที่ต้องการแต่งตัวแบบแบบ revealing อยู่แล้วอะครับที่ที่ต้องการโชว์เนินโชว์นมอะไรแบบนี้เนี่ยซึ่งเขาก็ไม่ผิดแล้วเขาก็เขาอาจจะ
ครับ
happy กับการที่ถูกมองด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเดี๋ยวเราเก็บไปคุยกันรอบสองไหมเออ
โอเค ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการหมายเหตุประเพทไทยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อเลยละกันเนาะในเรื่องของ
อืม
แฮชแท็ก มองนมไม่ผิด
อืม
นะครับเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วเนาะว่าจริงๆไอ้ คำว่ามองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาในตัวของมันเองแต่ในบริบทเนี่ย
ฮะ อืม
มองที่ว่าเนี่ยมันมองแบบ sexually อ่ะแล้วมันไม่ใช่แค่การมองด้วยจริงๆมันคือการจ้องใช่ไหม
อืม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 ใช่ใช่ ใช่อยากดูนมชาวบ้านนะประเด็นคืออยากดูนมชาวบ้านอ่ะ
ทีนี้ เอออยากดูนมและอยากลดทอน อวัยวะของคนอื่นเนี่ยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ให้กลายเป็นเพียงแค่แบบวัตถุทางเพศอ่ะก็คือนี่เป็นกระบวนการลดทอนความเป็นมนุษย์แบบหนึ่งด้วยเนาะ
อืม อืม ถูก
โอเคทีนี้เมื่อกี้ก่อนที่เราจะพักเบรกกันไปเราพูดถึงว่า แล้วในกรณีที่ ผู้หญิงบางคนลุกขึ้นมาแต่งกายเปิดเผยหน้าอก
อืม
หรือว่ามีการเปิดเผยหน้าอกซึ่งแสดงนัยยะทางการเมืองด้วยเนี่ย
เออเออ
เราจะอธิบายในกรณีนี้อย่างไรครับแล้วในกรณีนี้มันจะก้าวข้ามไอ้แฮชแท็กมองนมไม่ผิดไปได้หรือเปล่า
คือมันมีความน่ารังเกียจบางอย่างของปิตาธิปไตยตรงที่คุณไปนิยามเนื้อตัวร่างกายผู้หญิงโดยเฉพาะเต้านมเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่แบบอนาจารอุจาดต้องคอยปกปิดอยู่แล้วเนี่ยการที่ผู้หญิงจะเปิดเผยเต้านมตัวเองเนี่ยหรือหัวนมตัวเองในบางพื้นที่เนี่ยมันเป็นการเมืองอยู่แล้วขณะที่ผู้ชายอ่ะมันไม่ถูกนิยามหัวนมให้ของผู้ชายเป็นสิ่งที่น่าน่ารังเกียจอุจาดอ่ะคือคุณสามารถถอดเสื้อผ้าวิ่งจ็อกกิ้งในสวนในหมู่บ้านได้คุณสามารถไปชายหาด คุณผู้ชาย shirtless ได้อ่ะ ขนผักขนปลาในตลาดคุณก็ถอดเสื้อได้ผู้หญิงถอดไม่ได้แม้กระทั่งแค่ใส่ยกทรงแค่แค่ใส่แค่เสื้อตัวเดียวไม่ใส่ยกทรงก็ผิดแล้วในในในสังคมชายเป็นใหญ่เนี่ยมันก็เห็นความไม่เท่าเทียมทางเพศอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าให้ผู้หญิงลุกขึ้นมาถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีผู้ชายประเภทที่แบบแฮชแท็กมองนมไม่ผิดเนี่ยก็จะคอย หวังอยู่แล้วไงทำตัวเป็น
เออถอดเลยถอดเลยอย่างนี้ใช่ไหม
เออทำตัวเป็นเหาฉลามอยากดูนมผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยต้องการแบบ
อืม
อาศัยประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ในการดูนม นมดาราไม่เซ็นเซอร์อะไรอย่างงี้ก็ตามเนี่ยมันก็มีผู้หญิงคนนึงมีผู้หญิงหลายๆคนที่อยากจะแต่งตัวแบบ revealing มากๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไม่ผิดมันเป็นเนื้อตัวร่างกายของเขาที่เขาจะใส่ได้แล้วก็ไม่ เขาไม่มีสิทธิ์ที่ถูกทำเป็น sex object ด้วยเราสามารถมองเขาได้ว่าเขาอยากให้มองหนึ่งมันก็มีคนกลุ่มนี้ซึ่งมันไม่ผิดแล้ว มันก็ ไม่ผิดอะสำหรับเราเราคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นปัญหาอะไรที่จะมองว่าแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบถูกคุกคามทางเพศนะเพราะเขามีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวของเขาอยู่แล้วในฐานะที่เขาเชื่อว่าร่างกายของเขาไม่ใช่สิ่งอนาจารหรือสิ่งที่ต้องแบบ ปกปิดมันด้วยความกลัวอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
อืมเหมือนแบบดาราที่ชื่อว่าเจนแมนสฟิลด์นะครับที่แบบกับกับโซกับอาโซเฟียลอเรนในปีหนึ่งเก้าห้าเจ็ดถ้าเราได้เห็นรูปดาราฮอลลีวูดกับดาราอิตาเลียนมั้งคนที่แบบนางก็มองนมแบบอีนี่แบบใส่
อืม
revealing แบบ นมแทบจะไปกองบนจานโต๊ะอาหารอยู่แล้วอะไรแบบนี้ไงเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าที่มองแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าหืม นมใหญ่มากเลยฉันกลัวว่านมมันจะไปตกบนจานฉันหรืออะไรแบบนี้เป็นการเฉดกันไปเฉดกันมาระหว่างผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของการที่แต่งตัวให้โดดเด่นเพื่อเป็นเป้าสายตา
อืม
แต่การตกเป็นเป้าสายตาเนี่ยก็ใช่แต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในฐานะที่เป็น sex object ไหมหรือไม่เป็นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการถูกมองแล้วก็ความรู้สึกของเจ้าของเนื้อตัวร่างกายว่าเขารู้สึกอึดอัดไหมกับการที่ถูกมองแบบนั้น
โดยส่วนตัวจะมีปัญหากับการอธิบายว่า เปิดเผยร่างกายอ้าวแสดงว่าพร้อมที่จะเป็น
อืม
sex object อะสิ เรารู้สึกว่าการเปิดเผยร่างกายของของคนเนี่ยมันเป็นเรื่องเอเจนซี่อ่ะ
มันซับซ้อนกว่านั้นปะวะเออ
มันเป็นเรื่องเอเจนซี่คือกูเลือกเองที่กูจะเปิดเผยอ่ะ
เออ อืม
กูเลือกเองที่จะจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยแต่มันไม่ได้แปลโดยอัตโนมัติว่ากูจะต้องถูกลดทอนคุณค่าให้กลายเป็นเพียงวัตถุของใคร
อืม ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวจะเรียกว่าการ เปิดเผยตอนให้นมออกมากองบนโต๊ะกินข้าวเนี่ย
เออเออ
เราไม่เรียกสิ่งนี้ว่า sex object แต่มันคือ sex subject อ่ะ
อืม อื
เออมันคือคุณมีอำนาจอ่ะเออคุณมีอำนาจในการแบบต่อรองคุณมีอำนาจในการกำหนด
ม ชอบคำนี้เออ ใช่
ซึ่งการต่อสู้การกำหนดการต่อรองที่ว่ามันไม่ได้เป็นการ confirm โดยอัตโนมัติว่า
อืม
อ้าวก็เลือกเองนี่ก็สมควรโดน ไม่จำเป็นปัญหาในเรื่องนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนที่เลือกที่จะเปิดเผยร่างกายแต่ปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากการที่สังคมมาหาวิทยาศาสตร์ก็เอ่ยคำอธิบายเรื่องธรรมชาติก็เอ่ยมาอ้างเออมาชอบทำมาสร้างความชอบธรรมว่า
อืม อืม เออเออสร้างความหมายบางอย่าง อือฮึครับ
ก็ฉันมีสิทธิ์จะทำให้เธอเป็นวัตถุทางเพศฉันมีสิทธิ์จะข่มขืนหรือล่วงละเมิดเธอ
ใช่ ซึ่งความจริงมันไม่มีสิทธินะ
ใช่
เออคือคุณอ้างว่าอีนี่แต่งตัวยั่วเพศยั่วยิ้มแล้วคุณจะต้องถูกข่มขืนไม่ใช่คือปัญหาคือว่าอารมณ์ทางเพศมันเกิดขึ้นมันคือปัญหามันคือเรื่องของปัจเจกบุคคลที่คุณเกิดขึ้นเองคุณก็ไปควบคุมร่างกายความกระสันของคุณเองไม่ใช่ไปควบคุมการแต่งตัวหรือว่าการจริตจักร้านของผู้อื่นมันคนละเรื่องกัน
ถูก อืม
นั่นไปคุณจะไปห้ามคนอื่นเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยขณะเดียวกันเนี่ยอีหัวนมที่กลายเป็นสิ่งแบบอนาจารเนี่ย ระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยผู้ชายเองก็เป็นสิ่งอนาจารเหมือนกันหัวนมผู้ชายอ่ะก็เป็นสิ่งอนาจารเหมือนกันในในทศวรรษหนึ่งเก้าสามศูนย์ในอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าคุณไม่สามารถที่จะ shirtless ออกมา ชายหาดหรืออะไรได้นะก็ถือว่าเป็นสิ่งอนาจารก็โดนเข้าคุกเหมือนกันก็คือว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ผู้ชายไปเปลือยหน้าอกนะครับที่ที่โคนีไอแลนด์นะครับที่เขาแบบเป็นชายหาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าโดนตำรวจจับก็นำไปสู่
อืม ครับ
movement ครั้งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าสามห้า ที่ทุกคนประท้วงผู้ชายเริ่มประท้วงในการถอดเสื้อเดินบนชายหาด ที่แอตแลนติกซิตี้นะครับก็โดนจับกันไป เยอะเหมือนกัน สี่สิบสอง คนอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการจุดกระแสของการที่ผู้ชายสามารถถอดเสื้อได้บนพื้นที่สาธารณะแล้วไม่ผิด
อืม
เพราะเขาคิด
แต่กับผู้หญิงเนี่ยมันมันไม่ได้มีโอกาสจะได้แสดง movement แบบนี้เนาะเพราะเมื่อใดก็ตามที่ลุกขึ้นมาเปิดนมอะสังคมก็พร้อมจะชี้หน้าละว่าเป็นแบบหญิงไม่ดีหรืออะไรก็ตามเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่ เออ แม้กระทั่งในเฟมินิสต์ด้วยกันเองที่เฟมินิสต์ลุกขึ้นมาถอดเสื้ออย่างเช่นกลุ่ม Femen หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็มองว่าอีพวกนี้แหละที่ทำตัวเป็น
ครับ
sex object ให้ผู้ชายเหยียดเองเป็นการเรียกร้องความสนใจด้วยการเปิดเคลื่อนไหวสิทธิสตรีด้วยการที่เรียกร้องความสนใจโดยการเปิดเต้านมเป็นจุดดึงดูด ทำให้คนก็ค่อยเขว distract จากเนื้อหาหลักกลายเป็นดูนมพวกมึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นไปนี่ก็คือปัญหาของเต้านมผู้หญิงแม้กระทั่งในกลุ่ม feminism ด้วยกันเอง
อืมอันเนี้ย
อืม
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการเปิดเผยการมองการจ้องเนาะก็จะขอพูดถึงทฤษฎีจิตวิเคราะห์นิดนึง
ครับ จ้า
นะครับ การ จริงๆไอ้เรื่องเปิดเผยปกปิดหรือ หรือโชว์นมไม่โชว์นมอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆมันก็มีคำอธิบายอยู่ว่า
อืม เอาเหรอ
การจ้องมองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างตัวตน กล่าวคือ
อืม
มนุษย์หนึ่งคนเนี่ยโดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นผู้ชายก็ได้อะ
อืม
จะมีตัวตนเป็นอย่างไรอ่ะมันก็เป็นผลมาจากการที่เขาเนี่ยมองสิ่งใดบ้างซึ่งไอ้สิ่งที่เขามองเนี่ยที่จะมีผลต่อการสร้างตัวตนขึ้นมาในลักษณะที่ฉันจะเป็นผู้ชายที่สตรองขึ้นมาได้
อืม อืม
คุณต้องมองหาอะไรบางอย่างที่คุณไม่มี ซึ่งสังคมกำหนดไว้แล้วนะว่ามันคือสิ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณมี
อ๋อ อืมอืมอืม
เออเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าผู้ชายจำเป็นต้องจ้องมองนมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจิตวิเคราะห์มันก็จะบอกว่าอ๋อที่จ้องจ้องเนี่ยเพราะว่ามันมีความ insecure ข้างในใจมันอยู่เลยจำเป็นจะต้องไปมองนมผู้หญิงให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมาดแมนเว้ยอะไรเงี้ย
เพราะว่าฉันไม่มีสิ่งเหล่านี้เพราะว่าฉันก็กลายเป็นผู้ชายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าโดยส่วนตัวก็เออก้ำกึ่งกับความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำอธิบายนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษในการอธิบายด้วยจิตวิเคราะห์ก็คือว่า
อ๋อ
สุดท้ายแล้วอะเต้านมผู้หญิงอะ
อือฮึ
มันถูกกำหนดความหมายภายใต้แบบว่า วาทกรรมชุดเดียวเท่านั้นนะคือ ความหมายอะไรก็ตามบนเนื้อตัวร่างกายผู้หญิงมันคืออยู่ในอำนาจการเขียนการพูดการอธิบายของผู้ชายทั้งสิ้น
แต่เออเออ
หัวนมผู้หญิงแม่งมีความหมายเดียวอ่ะก็คือ
อืมอืม
ถ้าไม่มีไว้สำหรับคลึงระหว่างมีเซ็ก
เออ
ก็คือมีไว้ให้ลูกซึ่งเป็นผลผลิตของผู้ชายมาดูดกินเพราะฉะนั้นนมผู้หญิงนี่
ให้นมบุตร เออ ก็เป็นบานาน่าแอนด์ฮอลไปมีสองอย่างให้เลือกอะไรอย่างนี้
เออ เลือกเอามีอยู่แค่เนี้ย
ร้ายไปกว่านั้นต่อให้เธอจะใส่เสื้อแล้วใส่ยกก็ต้องใส่ยกทรงด้วย
อ่ะ
ถ้ามันก็อึดอัดหรือว่ามีค่าใช้จ่ายของมันนะในการใส่บราเนี่ยขณะเดียวกันเนี่ยในบางหลายๆโรงเรียนมัธยมก็ต้องใส่เสื้อทับอีกจะบ้าปะอากาศก็ร้อนหรืออะไรก็ต้องใส่เข้าไปเพื่อป้องกันใครเห็นแล้วเดี๋ยวฝนตกออกกำลังกายวิชาพละเหงื่อออกบ้างหรือว่า
อืม อืม อืม
อะไรมันจะโป๊ ก้มๆเงยๆชุดมอต้นเดี๋ยวมันจะโป๊อีกอ่ะปัญหาคือกูผิดเหรอกูต้องมา
จริงๆประเด็นเรื่องเสื้อทับเนี่ยรู้สึกมองมันว่าเป็นปัญหาสองระดับเลยนะ
อืม
ระดับที่หนึ่งก็คือถ้าคุณบอกว่าถ้ารัฐ
ครับ
ที่แบบมีค่านิยมแบบปิตาธิปไตยมากๆอย่างเช่นรัฐไทยเนี่ยนะมองว่าเฮ้ยการที่ผู้หญิงเด็กเด็กนักเรียนผู้หญิงใส่บราต้องใส่บรามาโรงเรียนเป็นเรื่องแบบจำเป็นเป็นข้อเป็นกฎระเบียบเลยครับคำถามคือทำไมรัฐไม่เห็น
อืมอืม อืม เออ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 
provide บราฟรีให้กับเด็กไปเลยล่ะทั้งนั้นถ้าคุณบอกว่ามันเป็นของจำเป็นของเด็กผู้หญิงสองคุณบอกว่าเด็กผู้หญิงทุกคนจำเป็นจะต้องมาปิดนมใส่เสื้อทับนู่นนี่อ่ะ
ใช่ไหม อืมอืม
มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณมาบอกว่า
เสื้อทับต้องสีขาวด้วยนะอืม
tell me how to dress อะหมายความว่าเออ่คุณบอกว่าโอ๊ยเนี่ยไม่อยากโดนข่มขืนคุณก็ต้องแต่งตัวอย่างนู้นอย่างนี้แต่ทีนี้ก็คือคุณมาบอกว่าตอนนี้กระแสคนรุ่นใหม่ในไทยหรือว่าผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งก็บอกว่าเออเห็นด้วยแล้วนะ
ใช อืม เออ
don't tell me how to dress แบบว่าแต่งยังไงก็ได้แต่ว่าไม่มีมันไม่ได้เป็นการแบบ
อืม
welcome ให้ใครมาแบบมาข่มขืนแต่พอมาเป็นเรื่องเสื้อทับคุณกลับบอกว่าต้องปกปิดตัวเองนะเป็นความรับผิดชอบส่วนตนนะ
อืมอืมอืม อืม
มันก็ย้อนแย้งอยู่พอสมควรนะ
ไปดูสีหน้าโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยขายกันเยอะแยะมากเลยเสื้อทับสีขาวอ่ะ
อืม
เออมีภาระผู้ปกครองภาระนักเรียนอีก
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วว่ามองนมไม่ผิดนี่มันก็สะท้อน
ใช
ปัญหาสุดคลาส่สิกเลยเนาะก็คือสุดท้ายร่างกายผู้หญิงก็
เออ
subject to หรือว่าอยู่ภายใต้การกำหนดควบคุมของ ของคำอธิบายแบบผู้ชายผู้ชายเสมอ
แต่มันก็ทำให้เห็นว่ามองนมไม่ผิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมชาติหรือว่าการมองนมไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องของสังคมโครงสร้างสังคมแล้วมันเชื่อมโยงไปกับทั้งวัฒนธรรมเศรษฐกิจและการเมืองสถาบันของรัฐเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม อืมครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้
อืม
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ แฮชแท็ก มองนมไม่ผิด คุณผู้ชมสามารถ leave comment เอาไว้ได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอของ YouTube นี้หรือจะเข้าไปคอมเมนต์เขียนกันยาวๆก็ได้นะครับใน Facebook ของรายการหมายเหตุประเพทไทยหรือเข้าไปที่ Facebook ของ Prachatai ก็ได้นะครับวันนี้ผมอาร์มติณณภพและพี่ปกป้องชานันท์ ยอดหงษ์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ